ครับ เพราะว่าบริเวณนี้เราในการทำเหมืองแร่ดีบุกเนี่ยเขาจะต้องขุดเอาส่วนที่เป็นทั้งดินและหินแบบที่ให้ดูตัวเนี้ย
และหิน ค่ะ
เพื่อนำดินและหินที่มีแร่ดีบุกกับชีไลท์ปนอยู่เนี่ย
ค่ะ
จากบริเวณหน้าเหมืองนะครับ โดยใช้รถบรรทุก
ค่ะขนมา
ไปยัง ขนขนไปยังบริเวณจุดที่เราจะใช้รางกู้แร่
ค่ะ
เพื่อแยกเอาดินทรายทิ้งไปนะครับและให้เหลือเฉพาะแร่ที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ
นี่นี่คือลักษณะของการทำเหมือง
ค่ะ แล้วกระบวนการทำเหมืองเนี่ยมีกระบวนการโดยรวมทั้งหมดอย่างไรบ้างคะ ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ
ครับผมครับอย่างดังที่ที่ผมได้ได้แจ้งในขั้นต้นว่าบริเวณหน้าเหมืองเนี่ยคือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เราก็จะมีการเก็บเอาส่วนที่เป็นดินปนหินที่มีแร่อยู่เนี่ย
ค่ะ
กรณีก็คือใช้รถบรรทุกนะครับบรรทุกจากหน้าเหมือง
ค่ะ
ไปยังพื้นที่ที่เราใช้รางกู้แร่ในการที่จะกอบกู้เอาแร่แยกออกจากดินทรายนะครับ
ค่ะ แล้ว
นี่คือนี่คือกระบวนการขั้นต้น
การเปิดหน้าดินเราต้องขุดลงไปลึกเท่าไหร่อะคะ
ในการทำเหมืองเนี่ยผมเชื่อต้องใช้คำว่าผมเชื่อ
ค่ะ
ว่าผู้ประกอบการเขาต้องพยายามตักเอาให้ได้ดินปนแร่มากที่สุดนะครับ
มากที่สุด แล้วความความลึกลงไป
แต่แต่ทั้งนี้เนี่ยความลึกของเขาเนี่ย
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้เขามีข้อจำกัดคือมันมีหินก้อนโตๆนะฮะอย่างอย่างที่เราเห็นในพื้นที่ต้องพยายามเลี่ยงหินพวกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือก็เป็นข้อจำกัดของทางลึกเพราะว่า
ค่ะ
สามารถจะทำได้ลึกประมาณหนึ่งก็คือสักสักประมาณไม่เกินห้าเมตร
ไม่เกินห้าเมตร
แขนแขนของรถรถตักอะครับ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขุดลึกลงไปลงไปนะคะ
ครับผมครับเพราะว่าถ้าถ้าเขาสามารถจะทำตามแผนเนี่ยเขาเขาคิดคำนวณที่ประมาณยี่สิบห้าเมตร
ค่ะ
จากจากผิวปัจจุบันนะครับซึ่งซึ่งก็จะมีแร่ที่ให้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราเดินทางไปยังรางกู้แร่นะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะดำเนินงานต่อไปจากเหมืองนี้ใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับผมงั้นเดี๋ยวผมเราเราไปกันเลยไหมครับ
ค่ะ ไปดีกว่าค่ะค่ะ